สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มก็มา Dinner นะคะ Dinner วันนี้ก็เป็นโครงไก่ทอด คอไก่ทอด ข้าวเหนียว ข้าวนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นตำปูปลาร้าครบรสนะคะ รสชาติของอิ่มเวลาสั่งมือตำนะคะ สั่งแม่ค้าเขาก็จะสั่งว่า ตำปูปลาร้าครบรส หวานนำ ไม่ใส่ผงชูรส เผ็ดกลางนะคะ แล้วก็ขอถั่วลิสง ทีเนี้ยทำไมถึงต้องเอาเผ็ดกลาง เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นแม่ค้าสายอีสานนะคะ จะมือหนักเรื่องความเผ็ดนะคะ เราต้องบอกเผ็ดกลางไว้ก่อน เผ็ดกลางนี่คือมันจะเผ็ดกว่าปกติของทั่วไปอยู่แล้วนะคะ เราต้องเน้นบอกเขาก่อนนะคะ เพราะแต่ละร้านเผ็ดไม่เท่ากัน <laughs> กลัวมันจะกินไม่ได้นะคะ อันนี้เผ็ดกลางก็แบบถือว่าเข้าขั้นเผ็ดเลยนะคะ มากินกัน ข้าวเหนียวนี่เป็นข้าวเหนียวเหลือเมื่อวาน แล้วก็มานึ่งอุ่นใหม่อีกรอบนะคะ นึ่งอุ่นด้วยหม้อหุงข้าว มันมีซึ้งนึ่ง แล้วโครงไก่ทอดกับคอไก่ทอดเนี่ยซื้อมาก็เอามาอุ่นอีกรอบนะคะ มันก็เลยจะร้อนๆ เลย แต่นี่เริ่มเย็นลงบ้างละ แต่เนี่ยเพิ่งออกจากเตาอบนะคะ อุ่นด้วยการอบ เพราะอิ่มมีเตาอบอยู่ เดี๋ยวหมุนก่อนนะคะ เพราะว่าคอไก่มันร้อนอยู่ จะกินโครงก่อน จริงๆ โครงเขาก็มีส่วนของคอติดมาอยู่ด้วยนะคะ มันแล้วแต่ร้านนะคะ บางร้านก็เป็นโครงแบบคอสั้นๆ นะคะ หรือไม่มีคอไปเลยนะคะ ร้านนี้หมักดี ดำตรงนี้ขาว ขี่รถเครื่องนะคะ ตรงนี้นี่มันใส่นาฬิกา เพราะอิ่มบางทีอิ่มรำคาญเวลาอากาศมันร้อน อิ่มก็ไม่ค่อยจะใส่เสื้อแขนยาวไง เพราะมันร้อนเกินอะ มันร้อนไปอีกอะ ช่วงนี้ก็ไม่เข้าใจนะคะ ฝนไม่ค่อยตกนะคะ ชอบไปตกแถวดอย แล้วก็ไม่ค่อยมาแถวแม่เหียะ ร้อนมาก ร้อนอวม นั่งเฉยๆ ก็เหงื่อไหลเหมือนอาบน้ำอะ อาบน้ำเหงื่อ นั่งเฉยๆ นะ ดูแล้วกัน ร้อนมาก ผักบุ้ง ผักบุ้งไทย อิ่มเป็นคนชอบแทะแล้วก็ชอบกินมันนะคะ เลยชอบกินคอไก่กับโครงไก่นะคะ จริงๆ แล้วไอ้ราคาเนื้อเป็นชิ้นอ่ะ มันราคาไม่ได้แพงไปกว่ากันเลย บางร้านสะโพกชิ้นใหญ่ๆ นะคะ ขนาดเนี้ย ก็ขาย 20 บาทอยู่เลยนะคะ เพราะว่าถ้าเขาขายในบ้านเขาอะ เขาไม่ต้องเสียค่าเช่า ทีเนี้ยเขาจะลดต้นทุนอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนผู้บริโภคก็จะได้กำไรไป แต่ว่าบางอารมณ์อิ่มไม่ได้อยากจะกินเนื้อไก่เยอะๆ ไง อิ่มอยากจะกินแบบแทะๆ อะค่ะ เนี่ย อย่างโครงเนี่ย มันก็จะแทะได้อะ มันมีส่วนของนี่ไง สะโพกอะไรเงี้ย แต่เนื้อมันไม่ได้เยอะเกินนะคะ เพราะว่าถ้าเยอะเกินมันจะแน่นไป มันอิ่ม เวลาอิ่มกินขนาดแบบอกอะ เนื้ออกนี่จะเป็นสิ่งที่อิ่มไม่เลือกเลย ไม่เลือกกินเลย ถ้าแบบไม่ถึงขั้นที่แบบว่าจำเป็นต้องกินเนี่ยนะ ถ้าแบบเหมือนกับว่าเราไปร้านค้าแล้วเรามีเงิน 20 บาท 25 บาท สิ่งที่เราจะซื้อก็คือ ถ้าไม่ปีกน่องสะโพกก็จะเป็นโครงไก่คอไก่นะคะ อกนี่ตัดทิ้งไปได้เลยนะคะ อกนี่ไม่กินเลยนะคะ นอกจากว่ามันจำเป็นต้องกินไปบ้านเขา ไปที่เขาทำแล้วทำให้เรากิน หรือเขาทำแบบมาเป็นแกงแล้วเราไม่รู้ว่าเขาเอาเนื้อส่วนไหนผสมกันมาบ้างอะไรเงี้ย อันนั้นก็กินนะคะ หรือว่าถ้าหากว่าเป็นแบบไปพวกร้านแม็กหรือว่า KFC แล้วทีเนี้ยมันเป็นจุดที่สะโพกหรือน่องอะไรพวกนี้มันหมด แล้วมันเหลือแต่อก ก็จำเป็นต้องกินอก แต่ก็จะเอาแค่ชิ้นเดียว เพราะว่ามันอิ่ม มันแน่น เนื้ออกเป็นเนื้อส่วนที่แห้งและแน่นมากนะคะ ขนาดสะโพกเนี่ย ถ้าเราไม่ได้แบบอยากจะกินแบบให้มันอิ่มๆ ท้องอะไรเงี้ยเลย อิ่มก็ไม่ค่อยกินนะ อิ่มจะกินแบบเนี้ย กินแทะแล้วก็กินกับส้มตำ มันจะไม่แน่นท้องเกินไปนะคะ มันจะกำลังดี แล้วเวลาซื้อไก่เป็นตัว สมมุตินานๆ จะกินไก่ย่างใช่ไหม ไก่ย่างกับไก่อบเนี่ย ซื้อห้างหรือว่าซื้อตลาดเนี่ย ที่เป็นไก่เป็นตัวๆ อะไรเงี้ย แต่นานๆ กินทีเนี่ย ก็จะกินส่วนอื่นๆ ก่อน แล้วอกอาจจะเป็นส่วนที่เหลือ เหลือตลอดเลยนะคะ แล้วก็เก็บไปกินมื้อต่อไป หรือเอาอกอะมาทำผสมกับข้าวในมื้อต่อไปอะไรเงี้ย เพราะว่าตัวเดียวนี่มันไม่สามารถกินได้หมดในวันเดียวนะคะ มันจะกินได้บางทีนี่ เมื่อก่อนอิ่มกินได้เป็น 2-3 วันอะ 2-3 วัน สองสามมื้อ แต่ว่าตอนนี้อิ่มไม่มีตู้เย็นก็จริง แต่ว่าอิ่มใช้วิธีแช่น้ำแข็งไงคะ อิ่มจะมีถังน้ำแข็งอยู่แล้ว แล้วเราก็ซื้อน้ำแข็งมา แล้วทีเนี้ยอาหารที่เรากินแล้วมันยังเหลือค้าง แล้วว่ามันมีโอกาสที่จะเสีย เราก็แช่ถังน้ำแข็งเราไว้ไงคะ มันเป็นถังแบบถังข้าวนึ่งอะ ถังน้ำแข็งแบบถังข้าวนึ่งอะ ถังแบบกระติกอะ กระติกน้ำอะ นั่นแหละกำลังดีเลยนะคะ เพราะว่าซื้อน้ำแข็งมานี่ก็อยู่ได้ข้ามแบบเป็นกี่ชั่วโมงนะ ถ้าหน้าร้อนๆ นี่ก็น่าจะประมาณ 12 ถึง 15 ชั่วโมงนะคะ ก็ละลาย แต่ความเย็นก็ยังคงอยู่ แต่ว่าถ้าหน้าหนาวนี่ โอ้โห บางทีข้ามได้ 24 ชั่วโมงเกินขึ้นไปอะ ถ้าหน้าหนาวนะ ช่วงนี้อิ่มชอบกินส้มตำร้านนี้นะคะ อยู่หน้าวัด หน้าวัดตำหนักเก่า หน้าวัดตำหนัก ก็คือโซนตำหนักเก่านะคะ แถวแกรนด์วิวนะคะ นัว คนอีสานตำ เห็นร้านแกมีปลาดุกย่างด้วย เดี๋ยววันหลังจะลอง เพราะว่าปีกไก่ ตูดไก่ เอ้ย ไม่ใช่ปีกไก่ วันนี้กินตูดไก่ น่องไก่ แล้วก็ตับปิ้งหมัก อร่อย ปลาดุกย่างแต่ยังไม่เคยกิน เดี๋ยวไว้วันหลัง อุ้ย ข้าวร่วงจากปาก พูดไปคุยไป ก็ไม่ได้คุยนานนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีอารมณ์ทำคลิปแบบอะไรเงี้ย มันเป็นอารมณ์ด้วยนะ จะบอกก่อน อารมณ์แบบอยากพูดอยากคุยเงี้ย เพราะว่าบางทีมันเครียด เครียดจากสถานการณ์บ้านเมืองนะคะ หลายสิ่ง สภาพเศรษฐกิจด้วย มันสะสมความเครียด บางทีอิ่มไม่มีอารมณ์ อิ่มนอนได้ทั้งวันนะคะ บางทีอะ เพราะปกติก็ชอบนอนอยู่อะ ยิ่งกระตุ้นให้เราแบบนอนเยอะขึ้น ช่วงก่อนไปออกกำลังกายแล้วทีเนี้ย พอหน้าฝนปุ๊บ มันไปไม่ได้ เพราะฝนมันตกตอนเย็น ก็เลยต้องแบบว่าบางวันเนี่ย ถ้าแบบว่าขยันจริงๆ ก็อาศัยเดินห้างเอา อย่างที่เห็นนะคะ ว่าอิ่มแบบไปเดินห้างนี่คือเดินออกกำลังนะ ก็คือเดินสักประมาณชั่วโมงอะไรเงี้ย เดินไปเรื่อยๆ เดิน ค่อยๆ เดินเนี่ยค่ะ เพราะว่าทุกทีเนี่ย ถ้าอย่างเห็นช่วงก่อนที่อิ่มโพสต์ว่าอิ่มไปเดินออกกำลังกาย ก็คืออิ่มเดินอยู่ประมาณทุกเย็นประมาณระยะทาง 3 กิโลกว่า 3 กิโลครึ่งนะคะ เพราะเดินจากหอไปห้าง แล้วก็เดินไปกาดวรุณ แล้วก็เดินกลับ ระยะทางมันก็ประมาณนั้นนะคะ แต่ฝนตกติดๆ กันเลยช่วงนั้น ทีเนี้ยเลยไม่ได้เดินเลย พอไม่ได้เดินนานเข้านานเข้าแล้วมันติดแบบเป็นนิสัย เพราะนิสัยเราขี้เกียจอยู่แล้ว ขี้เกียจออกกำลังกายอยู่แล้ว แล้วคนที่เคยเป็นแบบคนที่มีเชื้ออารมณ์แบบเชื้อโรคซึมเศร้าอยู่นะ มันจะมีความเหมือนว่าแม่งไม่มีอารมณ์อยากทำอะไรอยู่แล้ว แล้วยิ่งสภาพบ้านเมืองแบบเนี้ย ก็ยิ่งสะสมไปทั้งความ สรุปก็คือ สิ่งที่สะสมอยู่ในภาวะจิตใจตอนนี้คือ หนึ่ง ความขี้เกียจนะคะ สอง อารมณ์หดหู่ ความเครียด ความซึมเศร้านะคะ เลยมีความรู้สึกว่า ไม่อยากแบบทำอะไรเป็นเรื่องเป็นราว คิดดูแล้วกันว่า อิ่มจะขัดห้องน้ำ อิ่มพูดมา 3-4 อาทิตย์แล้วนะคะ เป็นเดือน อิ่มยังไม่ได้ขัดเลยอะ รอบเนี้ย ปกติคือทุกเดือนนี่จะขัดประมาณสองครั้งอะไรเงี้ย แต่ว่าอาบน้ำอะ ทุกครั้งที่อาบน้ำอิ่มก็จะล้างล้างนะคะ ล้าง แต่ว่ามันไม่ได้แบบขัดเป็นเรื่องเป็นราวแบบใช้น้ำยาล้างห้องน้ำขัดไง แต่ก็คือจะล้าง ล้างแบบเอาพวกประมาณแชมพูผสมกับไอ้น้ำยาล้างจานนะคะ แล้วก็ล้างพวกโถพวกอะไรอะไรเงี้ย ทำอยู่ละทุกวันหลังอาบน้ำนะคะ เพราะว่าอิ่มก็ชอบนั่งอะไรแบบให้มันสะอาดสะอาด แต่แบบขัดเป็นเรื่องเป็นราวก็ไม่ทำ แล้วผ้าอิ่มอะกองอยู่อะ กองเต็มเลยนะคะ เริ่มกองเป็นภูเขาแล้วนะ ผ้าอิ่มอะ เออ ไม่ได้ซักอะ คิดดูแล้วกัน เพราะว่ามันไม่มีอารมณ์ มันแบบ เกิดอาการแบบแม่งไม่อยากทำอะไรใดๆทั้งสิ้น อยากแบบไปเดินเล่นแล้วก็กลับมานอนอะไรเงี้ย เป็นเงี้ย แย่มากนะคะ แย่มาก เดี๋ยวต้องสร้างแรงกระตุ้นใหม่นะคะ ก็พยายามจะทำใจอยู่ จริงๆวันนี้อิ่มกินไอ้นี่ไปนะ ตอนไปส่งของให้ลูกค้านี่อิ่มกินไปประมาณช่วงเที่ยงกว่าหรือบ่ายเนี่ย กินเลยนะ หอยทอดนะคะ หอยนางรมทอด กระทะร้อน ไปกินก็อร่อยนะ แต่ว่าทำไมเรารู้สึกว่ากินแล้วเลี่ยนวะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาแบบให้ไอ้นี่น้อยไป ไอ้ถั่วงอกน้อย แล้วก็มันเป็นแบบกระทะร้อนอะ แบบกระทะร้อนอิ่มสังเกต อิ่มกินเมื่อไหร่อิ่มจะรู้สึกเลี่ยน เพราะเหมือนกับว่าเขาตีไข่จนฟูแล้วไข่มันอมน้ำมันอะ เออ มันจะไม่เหมือนแบบหอยทอดแบบที่ หอยทอดที่เป็นหอยแบบใส่จานธรรมดาที่เขาแบบจะมีส่วนผสมของไข่ไม่ฟู ไข่มันไม่ฟูอะ แต่ไข่มันจะผสมไปกับหอย แล้วก็มีเนื้อ ไอเนี้ย เนื้อแป้งหอยทอดด้วยเงี้ย แล้วเขาก็ใส่ผักเยอะๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม มันทำให้เราไม่ค่อยเลี่ยนไง เออ สมมติว่าคือกินแล้วรู้สึกแบบเลี่ยน กำเมืองเขาเรียกว่าหยึกนะคะ กินแล้วหยึก แต่จะบอกว่าไม่อร่อยเลยก็ไม่ใช่นะ ก็อร่อย แต่ว่ามันเลี่ยน มันหยึก เออ มันหยึก แล้วเนี่ย ก็มากินเป็นดินเนอร์ ตอนนี้เวลาอยู่ที่ประมาณ 5 โมงกว่า ย่างเข้าสู่ 6 โมงนะคะ อีก 20 นาที จริงๆอยากกินส้มตำ แล้วพอดีผ่านไปแถวนั้น แล้วก็กะจะไปส่งเคอรี่ที่แถวนั่นแหละ คูเมือง แล้วก็จะเข้ากาดก้อมเนี่ย เพราะจะเข้ากาดก้อมนี่คือไปซื้อไก่เนี่ยนะคะ ไก่เนี่ยนะคะ ที่อิ่มเคยเล่าว่าราคาคอไก่มันผันผวนเนาะ วันนี้ก็ผันผวนนะคะ ต้องถามเจ้าของร้านเขาก่อนว่า วันนี้คอไก่กี่บาท วันนี้คอไก่คู่ 15 บาทนะคะ แล้วแต่วัน เพราะว่าตอนนั้นน้องแม่ค้าเขาเคยเล่า เขาเคยพูดออกมาแล้วว่า แต่ละวันราคาคอไก่อะมันไม่เหมือนกันไง เออ เราก็ต้องถามก่อน แต่ว่าโครงมัน 25 บาทเลย โครงใหญ่มาก แต่อิ่มชอบร้านนี้ตรงที่ว่าเขาหมักอร่อยนะ แล้วมันไม่แพง แต่เราต้องถามเขาก่อนว่าวันนี้กี่บาท เดี๋ยวขอไปกิน ขออนุญาตไปกินต่อนะคะ ขอปิดคลิปก่อน ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงที่สุดค่ะ สวัสดีค่ะ